โอ้ยทำไมสลามเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อ้าวก็วันนี้พี่เอกทำสลามไง
ทำสลาม
ทำสลามเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
อุ้ย นี่ไงสลามเหมือนมากระโดดกันหยองแหยงหยองแหยงกันเนี่ย
สลามเต็มพื้นไปหมดเลย
ใช่แล้วเดี๋ยววันนี้พี่เอกก็จะทำการทำบ้านพักของสลาม
โอ้ ทำบ้านพักสลามเพราะว่าสลามเยอะไม่มีที่อยู่
เนี่ยไล่มาเรื่อยเนี่ยจะครบตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวปึ๊บนี่เนี่ยไม่มีที่อยู่ในเกะกะเกะกะเต็มไปหมดเลยดูดิปับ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 นี่
เดี๋ยวพี่เอกทำให้พี่ฝนดูก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพี่ฝนก็ทำตามมานะปกติ
ทำอะไรอ่ะ
ทำสลามไง
ทำสลามทำบ้านสลามให้พี่ฝนดู
ใช่แล้ว
แล้วคิดว่าพี่ฝนจะทำได้ไหม
มันแค่สี่เหลี่ยมเองเนี่ยพี่ฝนเนี่ยสี่เหลี่ยมขึ้นมาเงี้ย
เนี่ยดูดิแต่ตัวออกมาเต็มเลย
เนี่ยพี่ฝนทำแค่สี่เหลี่ยมแค่นี้แหละเนี่ยสลามเนี่ยได้ละ
สี่เหลี่ยมไหนอ่ะ
เกะกะ เนี่ยทำบ้านสี่เหลี่ยมธรรมดาไม่ต้องใหญ่มากก็ได้พี่ฝน
บ้านสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ทำบ้านสี่เหลี่ยมขึ้นไปเงี้ยนี่แค่นี้ก็ได้เป็นสลามแล้วถูกป่ะ อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยเหรออยู่นี่นะต่อให้นะ
นี่เสร็จแล้วก็เอาประตูใส่นะ
ประตูเหรอ
ประตูอยู่ไหนเนี่ยประตู <laughs> เอาประตูใส่นะเอาประตูแบบสีให้มันดูสวยๆหน่อยอะใส่เข้ามาเอาประตูธรรมดาก็พอ นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้โป๊ะได้บ้านแล้ว
ได้บ้านแล้วเหรอ
ยังอะเหลือขอบด้านข้างอีกแต่ว่าสลาม
อ๋องั้นเดี๋ยวพี่ฝนทำอันนี้
มันจะมีหน้าตาเขาเห็นป่ะพี่ฝนต้องทำหน้าตาให้เขาด้วย
หน้าตาอ๋อหน้าตาเป็นจุดๆตรงนี้อ่ะ
เขามีตาแบบสีเทาๆนิดหน่อยอยู่อะพี่
มันไม่เขียวอ่อนเขียวเข้มไม่ใช่เหรอไม่มีเทา
นั่นแหละก็เดี๋ยวเอาเขียวเข้มมาใส่มันก็ออกเทาๆนิดนึงอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
สีเขียวตุ่นๆน่ะ เนี่ยใส่เข้าไปเงี้ยมันก็เป็นละเนี่ยแค่นี้เอง
เขียวนี้ไม่สวย
เรื่องมากจริง <laughs> เขาเขียวไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ เขียวนี่
อ๋อนี่
นี่
พี่เอกลืมบอกไปมันมีเขียวกระจกด้วยพี่ฝน
นี่เขียวนี้
มีเขียวกระจกด้วยเขียวกระจกนี่ให้ดู
เขียวกระจกไง
นี่เป็นกระจกไงจะได้มองได้จากข้างใน
อ๋อ เออเออดีดีดี
นะแค่นี้ก็ได้บ้านสลามแล้วที่เหลือเราก็มาต่อขอบข้างๆเอาเงี้ยนะ
เออเออดีดีดี อันนี้ฝนจองอันนี้ต่อเอง
พี่ฝนต่อสีนั่นนะเดี๋ยวพี่เอกจะต่อสีอื่นแล้ว
ฮะ จะทำหลายๆสีเหรอ
ฮะอะไร ใช่พี่เอกก็จะทำ7สีไง
โอ้จะไหวเหรอ
ไหวดิเดี๋ยวพี่เอกต่อสีเหลืองให้แล้วกันสีเหลืองก็สีเหลืองมาแล้วพี่เอกก็ไปเอาบล็อกกระจกสีเหลืองมาแค่นั้นเอง
สลาม7สีเหรอ วันนี้ต่อเยอะจังอ่ะ
นะ ไม่เยอะหรอกนิดเดียวนี่เดี๋ยวพี่เอกจะทำแบบบ้านสลามแบบข้างบนด้วยนะ
ต่อเยอะเดี๋ยวตอนหน้าทำอะไรไม่มีอะไรทำเนี่ย
เยอะแยะแหม
เดี๋ยวมาถามอีกวันนี้ทำอะไรดี
<laughs> น้องๆก็บอกอยู่แล้วนะว่าให้ทำอะไรนะ นี่พี่เอกก็จะต่อบล็อกสลามอะไรเงี้ยนะทุกคนบล็อกสลามมันต่อง่ายนะมันเป็นแค่สี่เหลี่ยมนะทุกคนนะ นี่พี่ฝนต่อไปเลยนะ ต่อให้ครบเลยพี่ฝน
ต่อให้ครบเลยเหรอ
ต่อให้มันครบกันไปเลยนะให้มันรู้กันไปเลย
เอาทำไมต่อขึ้นไปข้างบนน่ะ
ก็พี่เอกจะทำสลามกระโดดไง
สลามกระโดด
สลามเขากระโดดอยู่ไง
โอ้
เนี่ยพอสลามเขากระโดดอยู่ใช่ไหม นี่มันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนอย่างนี้ไง เดี๋ยวพี่เอกทำให้ดูนี่โป๊ะ มันได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมได้ประตูทางเข้าแล้วพี่เอกก็นี่จิ้มจิ้ม
โอ้ทุบข้างล่างออก
กลายเป็นแบบสลามลอยอยู่ข้างบนนะ
เป็นคนฉลาดอีกแล้ว
เฮ้ยอันนี้ ไม่ได้เนาะมันต้องวางตรงนี้เพราะว่าถ้ากระโดดอะปากเขาต้องอยู่บล็อกข้างบน <laughs> เอาละเอากระจกสีเหลืองใส่เข้าเป็นตาแล้วนะโบ๊ะโบ๊ะ
ได้แล้วอ่ะ เนี่ยได้ไหมอ่ะ
นี่ ไหนอะ
เนี่ยบ้านสลามเนี่ยได้แล้วสีเขียว
สวยเลย
สวยเลย แล้วไงต่อ
แล้วก็สีอื่นนี่พี่ฝนเอาสีอะไรอ่ะ
โอ้ยเดือดร้อนดีแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่ฝนเอาสีชมพูดีกว่า
เหรอไม่เอาสีแดงเหรอ
สีแดงเหรอ
อ้าว
สีชมพูก็ได้สีแดงก็ดี
ก็ต่อให้มันเท่าๆกันนะ
เอาสีแดงก่อนก็ได้
เอาสีแดงก่อนแล้วกันนะงั้นเดี๋ยวพี่เอกทำสีโซนมืดให้ก็ได้สีพวกสีเขียวสีส้มอะไรเงี้ย เอ้ยสีม่วงใช่ไหม มันอะไรนะม่วง
ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
อ๋อ
ไม่เคยเรียนอนุบาลเหรอครูที่อนุบาลไม่สอนเหรอ
เคย สอนแต่มันลืมไงวันนะสีมันเยอะอะเราก็ลืมอะ เอาละ อึ๊บ
เนี่ยบอกแล้วก็ไม่เชื่อชอบโดดเรียนตอนอนุบาลเป็นเงี้ย
โดดที่ไหนอนุบาลใครเขาโดดเรียนกัน
เราจำได้เพียงโดดเรียนตอนอนุบาล
เฮ้ยอย่ามั่วดิ <laughs> อย่ามั่วดิเดี๋ยวน้องๆเขาเข้าใจผิดว่าพี่เอกโดดเรียนจริงๆนะ นี่มาแล้วพี่ฝน เฮ้ยอ้าวลืมไปบล็อกได้ไงเนี่ยมันมืดๆเนาะทำไงดีอะ มัน
กำลังใช้สมาธิ
มืดอ่ะมันมืดเดี๋ยวพี่เอกทำให้สว่างกันนะ
กำลังใช้สมาธิในการต่อ ข้างบนกี่บล็อกนี่1 2 3 4 5
พี่ฝนก็ไม่ต้องตรงกันมากนะไม่ต้องกระโดดตรงกันมากกระโดดซ้ายกระโดดขวามั่งกันแหละ เข้าใจไหมเนี่ย
ไม่รู้
ฮะต่อกับพื้นเลยเหรอ
ต่อลำบากแล้วชีวิตเริ่มลำบากเนี่ยหลายสี
แค่สี่เหลี่ยมเอง
หลายสีเนี่ยลำบาก
เฮ้ยต่อไม่ลงนี่ได้ละ
นี่เราต้องเอาอะไรออกเอาประตูเหรอ
เอาประตูใส่ไงไม่งั้นเดี๋ยวเข้าไม่ได้ไงต่อบล็อกสลามอ่ะฮะ
ประตูอยู่ไหนก็ไม่รู้
นี่บล็อกสลามเดี๋ยวมาต่อข้างนอกเดี๋ยวออกแล้วเข้าไม่ได้ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็แบบเอาเตียงเข้ามาไว้ข้างในนะเตียงอาสี ใช่ไหมก็จะเป็นบ้านพักของสลามแล้ว
ปัญหามีละ
อะไรอ่ะ
หาประตูไม่เจอ
ประตูพี่ฝนประตูอยู่ในไอ้ดอกไม้อ่ะอยู่ตรงดอกไม้
อ๋ออยู่ตรงดอกไม้เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ละ ประตูอยู่ตรงเลสโตนแดงๆอ่ะ
เลสโตนแดงๆอ่ะได้
นี่
นี่ไงประตูอ๋อมีประตูสีแดงอ่ะ
อันนี้ก็ทุบไปด้วยดินี่ต้องต่อตรงนี้เข้าไปอีกบล็อกนึงหรือเปล่า
อะไรก็จะไม่ได้ถามมันหรอกยุ่งนะ
เอาพี่เอกต่อสีเหลืองนะเดี๋ยวพี่เอกต่อสีน้ำเงินขึ้นมาบนนี้แล้วกันนะ นี่เอาเป็นตัวสีน้ำเงินเขาแบบกระโดดอยู่แถวนี้นะ สีน้ำเงินนะเดี๋ยวหาบล็อกสีน้ำเงินแปะหนึ่งนะบล็อกสีน้ำเงิน ม่วงคามน้ำเงินก็คือสีคามใช่ไหม
ไม่เห็นจะต่อประตูได้เลยอ่ะ
ได้ดี พี่ฝนต้องวางก่อนนี่มันไม่มีพื้น <laughs> มันต้องวางขึ้นไปให้มันสวยๆดิวางตรงนั้นทำไมอ่ะ
เอาแล้วใครทุบของเราอ่ะ วางขึ้นไปให้มันสวยๆ
ต้องวางตรงนี้ไงแล้วพี่ฝนก็วางประตูไงไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้อันนี้เข้าออกไงจะได้เป็นสลามกระโดดไงมัน
อ๋อนี่ไงประตูอ๋อเห็นแล้ว แล้วมาทุบของเราทำไม
แคบไปไหมเนี่ย ตัวเล็กเหรอ
ฮะ
เป็นตัวเล็กเหรอ
เอาก็ตัวเท่าข้างล่างเนี่ย
อ๋อข้างล่าง <laughs> เท่าเหรอจริงเหรอ
เออ เอามาทุบเอาใหม่เพิ่มอีกนิดนึงอีกบล็อกนึงก็ได้
งั้นเดี๋ยวพี่เอกทำสีน้ำเงินตัวเล็กดีกว่า เฮ้ย
เนี่ยมันก็ใหญ่
เล็กไปหรือเปล่าเนี่ย
ใหญ่เกินไปเนี่ย
อันไหนใหญ่เกิน
ที่จะต่อขึ้นมาเนี่ย
อ๋อไม่ได้อย่างน้อยต้อง5บล็อกนะ อย่างน้อยต้องใช้5บล็อกพี่ฝน
เราวัดแล้วบอกแล้วว่าเราวัดแล้ว
ถ้าน้อยกว่า5บล็อกมันจะไม่สวย
เนี่ยเราวัดแล้วเมื่อกี้
มันจะไม่เท่ากันนี่เท่ากันตรงนี้ปุ๊บแล้วตรงนี้ก็ลงเป็นตาเดียวมั่งก็ได้นี่ตาเดียวเพราะว่าตัวนี้ตัวเล็ก ฮึบ นี่ สวยไหม
กำลังมึนเนี่ย
มึนอะไรอ่ะ
เวลาต่อแล้วมันก็จะมึนๆไง
ไม่เห็นหน้ามึนตรงไหนเลย
พี่เอกไม่มึนนะพี่ฝนมึนนะ
นี่เพียกต่อมาเรื่อยๆแล้วนี่ อย่าให้มันมีช่องนะเดี๋ยวมันไม่สวย
อย่าให้มันมีช่องคืออะไร
มีช่องว่างไงพี่ฝนต่อแบบเดี๋ยวฟันหลอเหมือนตัวละครที่ฝน
โอ้ยตัวจริงก็เหรอ
พูดทำไมเนี่ย เอาละนี่มาแล้วอีกนิดเดียว ก็จะเสร็จอีกหนึ่งตัวแล้วพี่ฝนเสร็จยัง ที่พอไหมเนี่ยเอาแค่นี้พอแล้วกันนะ นี่สลามทำง่ายนะทุกคนไม่ยากหรอกบ้านสลามเนี่ยง่ายเลย ฮะ ไหนๆมันจะง่ายนะเดี๋ยวทำมันให้มันครบทุกสีแล้วกันนะ แล้วข้างในมันมองไม่เห็นนะดิกลางคืนน่ะ
จุดไฟเอาดิ
เดี๋ยวจุดไฟเอา
ได้กี่สีแล้ว
เดี๋ยวทำสีม่วงทำสีม่วง
พี่ฝนได้เนี่ยได้ละสีเขียวนะ
เดี๋ยว
ได้แล้ว
สีม่วงก็ทำบนพื้นไปนี่สีม่วง สีม่วงเดี๋ยวพี่เอกทำตัวใหญ่ให้หน่อยนะเพราะว่ามันตัวมันเล็กเยอะแล้ว ทำสีม่วงเดี๋ยวพี่เอกทำใหญ่ให้ข้างหลัง
ทำไมพี่ฝนเข้าบ้านไม่ได้วะ
นะ ทำไมอ่ะ
ทำไมเดินเข้าบ้านไม่ได้อะ
เราลอยตัวอยู่ไง
แล้วเราจะทำไงอ่ะ
พี่ฝนก็เอาใหม่
เอาใหม่
พุ่งเข้าไปใหม่แค่นั้นเอง เอาละสีม่วงเอาแถวนี้ละกันแถวนี้
ปักไฟในบ้าน
อันนี้เลย
เดี๋ยวเอาเตียงสีเขียวก่อน
ปักไฟนะ นี่พี่เอกจะทำสีม่วงเป็นแบบเป็นคิงสลามอยู่ข้างหลัง ใหญ่หน่อยอันนี้ใหญ่หน่อย
มีเตียงสีเขียวแล้วได้นอนหลายหลายตัวหน่อย เตียงสีเขียวเรียบร้อยสวยงาม
เป็นไง
โอ้โหนึกว่าจะติด
เป็นไงบ้างไง
ได้แล้ว ปักเทียนแล้ว
นี่พี่เอกทำแบบเป็นคิงสลามเลยตัวเบลเลอร์เลย
เดี๋ยวสีแดงอยู่ไหนนี่ อ๋อนี่ไงได้แล้ว
เป็นไงบ้างข้างหน้า
นี่ไงกำลังใส่เตียงอยู่
เอาเตียงใส่เลยเหรอ
เอาทำไมมันแคบวะ
ก็แคบไงก็พี่ฝนทำเล็กมันก็แคบไง
เหรอ ทุบใหม่ทุบเพิ่ม
ก็ใส่เตียงเดียวก็พอได้ยังอ่ะเสร็จสักอันหนึ่ง
นี่ไงอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเร่ง
ดูเสร็จอันอย่างพี่เอกเสร็จ3อันแล้วเร็ว
เอาเลย ไม่รีบ
ไม่รีบอะไรบอกให้มาช่วยกัน
ไม่รีบ ตามสบายเราไม่รีบ
เอามานี่ ได้พื้นแล้วเดี๋ยวเหลือหลังคา ตัวนี้เป็นคิงสลามนะมันจะไม่เหมือนตัวอื่นนะ1 2 3 4 5 6พอแล้วมั้ง
โอ้ย
อีกตัว
เวียนหัว
7ตัวอ่ะฮะ
เตียงมาแล้ว นี่ได้เตียงแล้วเดี๋ยวปิดบ้านแล้ว
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว ปิดละ
เรียบร้อยพี่ฝนนี่เลยนี่เลย
ใส่เทียนแล้ว เรียบร้อย อ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยได้สีแดงแล้ว
ทำไมอย่างกับตู้โทรศัพท์เลยอ่ะ
เดี๋ยว
มันตู้โทรศัพท์เลยตรงเนี้ย
ตู้โทรศัพท์คืออะไร
ตู้โทรศัพท์มันไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ใช่เหรอ
อันนี้แหละ หน้าตาเขาไม่เหมือนกันเดี๋ยวสีชมพูเดี๋ยวชมพู
อย่างนั้นเลยนะ
เดี๋ยวสีชมพูก่อน
นี่
ชมพูเรานี่
โอเค
ชมพูเราอยู่ข้างล่างก็แล้วกัน เพื่อเราจะได้ไม่งง <laughs> หลบไป
เรียบร้อยนี่พี่เอกต่อทรงมาได้แล้วพี่ฝน มีสีชมพูด้วยเหรอ
นี่ไงสีชมพู
แล้วสีลุ้งมันมีสีชมพูที่ไหน
เอาให้ ชมพูไง ก็ชมพู
เดี๋ยวใช่เหรอ
เดี๋ยวเอามูฟเข้าไปข้างหลังหน่อย
ได้ไหมนะสีลุ้งมีสีชมพูเหรอ
เยอะเยอะจัด เอาเหอะ
ฮะ
เอาเหอะ ขาดไม่ได้สีชมพูอ่ะ
นี่ใช้วิธีต่อถอยหลังนะเนี่ย
โอ้ยเวียนหัว
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ได้ด้านเดียวเองโหพอต่อแบบคิงสลามแล้วมันใช้เยอะอ่ะ อันนี้จะเป็นห้องแบบห้องโถงไงโล่งๆห้องหนึ่ง
สีชมพูหัวเถิก
ไหนอะ
หัวสูงไหม ทุบหัวกัน
ไหนดูชมพูดิ
เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอเอาอันนี้ก่อนกระจกนะ
ม่วงใช่ไหมม่วงคาม คามคืออันนี้ฮะแล้วก็น้ำเงินคือต้องเป็นสีฟ้าอีกอันหนึ่งใช่ไหม
เขียวเหลืองแสดแดงมีเหลืองยัง
เขียวเหลืองแดง
มีแล้ว
แสดแล้วก็
แสดส้มไงส้มอ่ะ
มีแถมชมพูมาด้วย เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เบียร์ก็ทำเองอ่ะพี่ฝนทำได้เท่านี้แหละ
ฮะ
พี่ฝนทำได้2 อัน
เอาละนี่เดี๋ยว ใช้วิธีวิ่งถอยหลังเอาดีกว่าพี่เอกว่าต่อเร็วกว่า เพราะมันมีจำนวนเยอะนะ นี่แล้วก็กลับด้านนี่ถอยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น ต้องตั้งดีๆพอตั้งดีๆเราก็จะถอยหลังเร็วขึ้นแบบนี้นะใช้วิธี ถอยหลังวิ่งนะเนี่ยเอ้ยติด อ๋อมันสุด เป็นไงบ้างอะข้างหน้า
กำลังทำอยู่
โอ้นี่ตอนนี้พี่เอกกับต้องถอยหลังออกไปดูอะ
เอาพี่เอกก็ทำของตัวเองไปนะใช้สมาธิอะไรไปนะของพี่ฝนก็เกือบเสร็จแล้วสีชมพูเกือบได้แล้ว
จริงเหรอ
ช้าช้านิดช้าหน่อยเราก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคน
ได้ไปกี่อันแล้วเนี่ย
ส่งงาน
2 อัน เฮ้ยพี่ฝนมีคนมาคอยดูงานอยู่อะ
เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เขาคอยคุมงานพี่เอกอยู่อะ
อยากแล้วอยากอยู่แย่แล้วเอาเตียงก่อนเตียงสีชมพู แย่แล้วเตียงไม่มี
ต่อยากเหมือนกันนะเนี่ยมันใหญ่อะ
นี่ได้แล้วสีชมพู
จะมืดอีกแล้วเหรอโอ้โห โหทำไมมัน ต่อยากต่อเย็นแท้
ทุบพื้นล่างด้วย เพราะว่าเราจะเอาพื้นข้างล่าง เป็นสีชมพู ต้องเป็นไม้ดีกว่า เอาพื้นไม้สีชมพูใช่ไหม
เอาพื้นไม้ด้วยเหรอ อย่าเรื่องเยอะเดี๋ยวไม่ทัน
งั้นอันเนี้ยว่าเราเรื่องเยอะ
นี่
ปัดโทออกไป เฮ้ยเขาก็จะมาอยู่แล้ว
ใช่ยังสร้างไม่ทันเสร็จจะเข้าแล้วอ่ะพวกเนี้ย ลูกค้าเรานี่สุดยอดจริงๆ เอาละ
นี่เตียงสีชมพู
นี่จะเสร็จแล้วพี่ฝน โอ้โหทำไมมันยากแท้สีม่วงเนี่ย เดี๋ยวแต่สีม่วงมันเป็นคีย์หลักของเราเพราะเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคิงสลาม
คิงสลามคืออะไร
สลามที่เป็นพระราชาไงก็ต้องตัวใหญ่หน่อย
ได้แล้ว ปิดประตู ปับเรียบร้อย
โอ้กว่าจะเสร็จ มืดอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวทำทุ่งหญ้าก่อน
เดี๋ยว set time ใหม่ก่อนมันมืดพี่เอกมองไม่เห็น เพราะว่าเดี๋ยวเราทำตรงนี้ก็มืดอีกใช่ไหมล่ะ
นี่ต้องขุดอันนี้ด้วย ทางเข้าประตูบ้าน นี่ ร้อย ตรงนี้มีประตูบ้านหน่อย
เงยหน้าถ้าปวดคอ ทุกคนคลิปเนี่ยจะปวดคอหน่อยนะทุกคนนะ เอาละพี่ฝนใกล้เสร็จแล้วจ้า แต่ว่าคิงสลามพี่เอกทำไม่เหมือนเพื่อนนะเฮ้ยมีคนเข้าไปแล้วว่ะ
ใครเข้าไปอ่ะ
สลามตัวเล็กอ่ะสลามจ้อยลอยอ่ะเออ
เพื่อนเข้าไป พั่วอยู่ไหนเนี่ยพั่วหาพั่วไม่เจอ
แต่ว่าสลามอ่ะพี่เอกจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ทำพั่วไปทำไมอ่ะ
ขุดทางเนี่ยขุดทางเดิน
เฮ้ยเดี๋ยว นี่จะตกแต่งเลยยังทำไม่ทันเสร็จเลย
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเสร็จตอนไหน
นี่ไงเสร็จแล้ว
เฮ้ยมีสลามตัวเล็กเข้าไปอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยทุบแตกซะละแย่แล้วเรา
ก็ต้องอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6โอเค2อันนี้เพราะว่าสลามตัวใหญ่ พี่เอกจะใช้ประตูแบบนี้ เขาเป็นคิงสลามไงเพราะนั้นประตูเข้าบ้านเขาจะไม่เหมือนเพื่อน
เขากระโดดเข้าบ้านได้ใช่ไหม
โดดไม่รู้เหมือนกันน่ะ น่ต้องเป็นแบบประตูบานคู่
นี่ไงี
นะ เป็นประตูบานคู่แล้วก็พี่เอกอยากได้นี่ด้วยอ่ะ สแลบลืมไปอันนี้มีสแลบเอ้ยแต่ก็มีสีม่วงอ่อนอยู่นะ นี่เอาไงดีอะ
ตกแต่งแล้วตกแต่งแล้ว
คิดหนักนะคิดหนัก
เดี๋ยวมาขุดหน้าบ้านให้
งั้นเอาสแลบสีม่วงฮะทำอะไร
ขุดทางเดิน
โถยังทำไม่ทันเสร็จ ไปทำทางเดินก่อนซะแล้ว
นี่เรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนนะ สีม่วงเลยมันไม่ม่วงอะเนาะ เอาม่วงไหนเนี่ย ต้นไม้มาจากไหนเต็มเลยพี่ฝน
ฮะ
เอาม่วงนี่ก็ได้ม่วงเอาม่วงอ่อนแล้วกัน
เรียบร้อย
ม่วงอ่อนนะ ม่วงอ่อนลงไปนะ นี่
แย่แล้วกระดูกหาย
นี่ นี่นะ เดินขึ้นบ้านได้สวยงามมาก
กระดูกหายอ่ะ
กระดูกไหนอะ
กระดูกจะเอามาไอ้นี่ให้ต้นไม้งอก
กระดูกให้ต้นไม้งอก
เจอแล้ว เรียบร้อย
ได้ไหมอะ
ได้แล้ว
เฮ้ย ทำไมเหมือนตีไปแล้วมันไม่เท่ากัน อ่ะ โอเค เราก็จะได้แบบหน้าบ้านของสลามตัวสีม่วงแล้วนะ นี่เปิดประตู <laughs> มีคนเข้ามาเร็วมาก ก่อนอื่นเนี่ยพี่เอกจะทำให้เขามองเห็นได้ตอนกลางคืนเรืองแสงได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไฟมาใส่ แต่เราจะใส่ตรงๆไม่ได้เลยจะใส่อย่างนี้ เราใส่ปิดไว้ในตาชั้นใน นะ เวลามองออกมามันจะแบบเรืองแสงเล็กน้อย โอ้ย สวย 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 เอาละ อันนี้พอเป็นคิงสลามก็ต้องมีของเล็กน้อยพี่ฝน
พี่ฝนปลูกดอกไม้ละ นี่เรียบร้อย บ้านสีชมพู สีแดงสีแดงดอกไม้ ต้องสวยๆ ได้ยังเนี่ย
ใกล้ได้ละ
นี่ดอกไม้เพียบเลยหน้าบ้านสวยงดงาม งดงามมาก
พี่เอกทำไอ้นี่ไว้ให้ด้วย
ทำไร
มงกุฎ มงกุฎ
หมอมีมงกุฎด้วยเหรอ
ก็เขาเป็นคิงสลามไง
แล้วไปคิงทำไมไปอยู่ข้างหลังล่ะ
ฮะ ก็คิงไงต้องอยู่ข้างหลังไง อยู่ข้างหลังทุกคน โห โดนบังหมดเลยอ่ะ
ใช่ไงโดนบังหมดเลย
ไม่เป็นไร ก็ช่างมันไม่เป็นไร เราพอเห็นแล้วว่าคิงสลามอยู่ทางนี้ เหลือสีอะไรอีกเนี่ย
ครบแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 ขาดไปสีนึงอ่ะ ม่วงครามน้ำเงิน
ม่วงครามน้ำเงินสีฟ้าไง
สีฟ้าเฉยๆเหรอ สีฟ้าเฉยๆงั้นเดี๋ยวพี่เอกทำสีฟ้าแล้วกัน อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
เอ้ยเดี๋ยวไหนๆจะเป็นสีฟ้าแล้วอ่ะ เราอย่าไปทำสีฟ้าธรรมดาเลยดีกว่า
นี่เปิดประตูเข้าบ้านได้แล้ว
นี่ พี่เอกจะทำไอ้นี่เลย สีฟ้าเป็นโฟรเซน
Frozen เลยเหรอ
เอาไว้บนสีชมพูนี่นะ
อย่างนั้นเลย
ฮะ
ก็ได้ก็ได้
นี่เอาไว้บนสีชมพู จะได้มองเห็น แล้วก็ไม่ไปบังสีม่วงมาก ตัวใหญ่ไหม ไม่ต้องใหญ่นะ
เอา5 บล็อกพอแล้ว
5บล็อกก็พอเดี๋ยวไม่เสร็จ ทำเยอะจัดตอนนี้ นี่เป็นโฟเซนไป แล้วก็ตรงกลางเราจะใส่เป็นประตู เพื่อให้มันสวยงามเราก็จะใช้ประตูสีขาว ประตูสีขาวสีขาวเหลืองนี่แล้วกันนะเพราะว่าเป็นประตูเหล็กแล้วมันเปิดยาก ให้พี่ฝน5บล็อกไม่น่าจะพอ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น5บล็อกไม่น่าพอ เพราะว่า ไม่มีตา เอาละ
พอไหม
เนี่ยบล็อกเนี่ยพอ เอานะน้องโฟเซน น้องโฟเซนก็จะสีแปลกๆหน่อยนะ นี่เอาตัวเล็กพอนะเพราะว่ามันพื้นที่มันจำกัดเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป เดี๋ยวพอสุดท้ายแล้วเราก็จะเปิดเป็นอะไรนะสวนสนุกใช่ไหม
สวนสนุกเหรอ
สวนสนุกสวนสนุก ใช่ป่ะได้สวนสนุกแล้วก็เดี๋ยวทำรางรถไฟ โยงมาทางนี้แล้วกัน ปึ๊บได้แล้ว
เรียบร้อย
ครบแล้วก็จะมีครบทุกตัวแล้วนะ ใช่ป่ะ ครบแล้วถ้าสีน้ำเงินนี่เขาเกะกะไปหน่อยนะไปบังคิงสลามเนาะแต่ว่าก็พอมองเห็นนะพี่ฝน
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ต้องมองมุมดีๆเนี่ยก็จะเห็นนะ ไม่เห็นนะ
เดี๋ยวที่นอนวางก่อน
ที่นอนวางนะพี่ฝนนะ
ได้
นี่ก็จะมีเฉพาะคิงสลามที่เรามีมงกุฎ สีนี้ให้เนาะ โอ้สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เรียบร้อยวางที่นอนให้แล้วปักไฟให้แล้ว
วางที่นอนแล้วนะ เฮ้ยพี่ฝนมาดูดิดูข้างบนนี่ดิ
อะไรเหรอ
เฮ้ยตอนนี้แบบเหมือนสวนของเราแบบสวยงามขึ้นเยอะเลย
ใหญ่โต
ใหญ่โตมากจากนิดเดียวอ่ะ
ใหญ่โต ใหญ่โตเกินปุยมุ้ย
โอ้โหมันใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยเนี่ยแค่เราไม่มีรางรถไฟมาเท่านั้นเองนะ
เดี๋ยวเราไปทำรางรถไฟเชื่อมต่อกันมาทุกบ้านเลย
เราก็แบบวนมานะเป็นสถานีไฟฟ้าเหมือนสถานีรถไฟฟ้าอะไรนะ สถานีรถไฟฟ้าอะไรที่มีนักร้องเต้นๆอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอา BTS อะไร <laughs> นั่นแหละเหมือนอย่างนั้นเลยนี่เนี่ยเดี๋ยวเราทำนะสวยงามมากเลยนะเอาละวันนี้ก็แค่นี้ละกันนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะบุยบุย
บ๊ายบาย